โอ้ เอิดนับบับบับดีเนาะบับก็หูดีได้เด้อบ้าสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย
เด้อพ่อแม่พี่น้องเอาหน่อไม้มาฝาก
บ้า ที่ว่าจะบ่ได้เห็นหน้าลุงไทยเลยเด้อของแกว่าลุงไทยได้สิไปอันนั้นน่ะนะ
เราจะกลับเออได้กลับบ้าน
จอดรถอยู่ไสนี่
นู่นอยู่หูข้างหุ่น
สาวสกอยเอาหน่อไม้มาฝากกับลูกเนาะ
เออ ลูกเอามาฝาก
แม่นเหรอ ถึงมากถึงมา
ถ้าไม่ได้มานี่ก็อยู่ที่บ้านพี่แหละหน่อไม้ชุดเนี้ย
เออ
โอ้โอ้ย
ถ้าถ้าบ่ได้มาพี่ก็เป็นอยู่นครอยู่ได้ดิ มาส่งลูกมาส่งงาน
โอ้มันทำงานหมดเลยบอก
เออได้มา เออกติดรถมานำลุงเลย
วันนี้ผู้โดยสารมีดี
โอ้โหปวดเข่าเลยพี่
เข้า
บอกใครไม่เขารู้ว่าแก่
จ้าเอ
ซื้อทำไม
ป้าจะมาหอมกันก้อยคัดนะ
เอาทำให้มันได้ฟิว
อย่าไปอุ้มร้านเด้อ
ล้างมือก่อนเลย
เดี๋ยวขอชี้เสร็จแล้ว ตัวนี้น้องไม้อันนี้มันโมมีคนเออมันโมมีอันนั้น
มีคนอยู่
เออมีมันมี
เขามาพี่เขามาพี่
นี่จะมีน้อยป่ะ
เออ
ล้างไอ้อุ้มหลานล้างมือก่อน
ห่อนเด้อห่อนเด้อจ้าเด้อ ปิดพัดลมก่อนถ่ายคลิป ป้าดทำไมลุงไทยเอามาให้
สบายดีเด้อ ว่าอยู่ตอนนี้
ป้าด
ได้มือถือใหม่ยัง
ยัง
อันนี้อันนี้ฝากตู้เย็นเอาไปฝากตู้เย็นเด้อตัวนี้
อ้าวสวัสดีครับ
หาตู้เย็นหาตู้เย็นเจอก่อน
ทำไมมันจะน้องมากพี่น้อง
ไปไปก่อนนะ อะไรครับ
ลุงก็มาคิดว่าสุดได้มากนะ ตอนนี้คู่จอยกัน
เอาลุงว่าไปไปได้ย่องเลยไปบ่
ไม่ทันได้ไป
บ่
ที่แรกอะไม่คิดว่าจะได้มาไงไว้ตัดมาให้เจ๊
คู่จอยเห็ดเนื้อขาย
แต่รู้ว่าได้มานะ เต็มรถ
คือบางหันนี่เนาะ
อันนี้เฮียก็โทรมาบอกให้ส่งงานพิจาหน่อย ออกมาแล้วเลย
<laughs> ลุงไทยก็มาพี่น้องเอ้ยเราไปของ
กันกันฮูว่าแล้วมานี่แล้วจะมาได้คือบางหันบางหันจะบ่ได้อยู่บ่
อืม บอก
ตอนได้ได้
หืมขอยบ่เห็นเรามาจากเถื่อ
จะอยู่บ้านเนาะแต่ตอนจะเมื่อ มาได้เลยแล้วว่าเราตัดให้พี่ตาซื้อฮูมานี่แล้วจะมาได้กว่าเก่า
นี่หัวเสียงลงเลยล่ะ
แล้วตัดมาให้พี่ตาบ่ได้ว่า
กันหูเนี่ยเอ้ย
อันหัวมานี่แล้วสิตัดมานะ
เออ
อยู่ซื่อๆเห็นหน่อไม้เรียกสมหน่อไม้ผู้ได้ในใจผู้
จะสอง
ไปนวดมาเด้อพี่น้องเอ้ยจนเอาร้านบ่ได้จนบ่บีเมื่อยเนาะแต่กี้มีแต่เพิ่นเอาเนาะบ่บีจน
ย่างเลยยังสิบ่ได้
<laughs> ไปนวดไปนวดมากับคือเก่าจนซ้ำแขนกะ
ก้อยเวลากินหน่อยบ่ฮะ ก่อนทำไมฮะ
บ่เห็นดังหรอบ่
เพิ่นไปล้างแล้วเพิ่นไปล้างแล้ว
คืออยากจะซื้อเอาเลย
อืม
ที่เสือหันหาบ้านมันยังขายเอาไว้สั่น
เออข้ามเธอได้ค่ะ
เดี๋ยวพอเมื่อแล้วนะ
นั่งเอาแล้วว่าเงินหาซื้อไปแล้ววะ
นี่นี่ น้ำตาลไป
ซื้อไว้มีซื้อ
ไปเบิ่งสาวสกอยดีกว่า ดีกว่าสาวสกอยอุ้มแล้ว
อันชันมันย้อยใช่ไหม
ไอ้คุณนิวัฒน์ไปแล้วเหรอ
สาวก่อน
เป็นเมื่อบานเป็น
เอาซื่น
เอาในบ้าน
พออย่างนี้ว่าจะไปบ้านไปศรีสะเกษ
คิดว่าแต่น้องนิวครับล้าวเห็นในคลิป
อ๋อ ไปเมื่อไหร่
ไปเมื่อวานก่อน
มิมี่
อะไรกำลังดูกล้องอยู่
สวัสดีครับเนี่ยสวัสดีครับเนี่ย
ดีค่ะ
สวัสดีครับเลย
จะให้อุ้มหน่อยก่อย
ตัวใหญ่มากเลยนะ เหมือนตา
เปลี่ยน
นู่นแน่น
ตัวใหญ่เหมือนตาเลยเนี่ย
แน่น
จะเป็นผู้ชายแล้วผมว่าบัตรประชาชนนะ
แน่น แน่นไปหมดเลยเนี่ยแน่น รออุ้มนะเนี่ย รออุ้มนะเนี่ย
ว่าแขนอยู่เนี่ย
เออ ก่อยเร็ว
กลางแขนอยู่
ไปละ
ร้านให้ทาให้อุ้ม
เห็นไหมนี่
ฮะ
เห็นไหมนี่
กันเอาคันค่ายออกกัน
เห็นไหมนี่
อุ้มน้องใหม่
เปลี่ยนเสื้อตื้อไอ้ก่อย
อุ้มน้องใหม่เหรอ
เสื้อเนี่ย
ใส่เสือจะเอามาขอโดด
เสื้ออยู่ไหนฮะ
ขอสิซุปซุปใส่เลยซุปใส่ใส่เลย
เสื้ออีแม่ในไอ้ตู้นะขายเอาโดด
แต่ว่าสลัดเหลือแต่ว่าอย่ามันบอก
มันได้เพื่อนเลย
เออนั่นแหละเออนั่นแหละคนซักนะ
นี่ก็ได้ เออ อย่ามันเอยอย่ามาคันยังมีคันขายอีก
เอาเมื่อได้โดด
นะนะขอแกะให้เจ้าใส่ เสียขาไปเยอะแล้ว
ไปสิไปใส่ ตังมาส่งหน่อไม้แต่ติดโดดดุมา
มานะมาส่งนะ
มาส่ง
เอ้ย
ไปส่งของ
มาส่งนะ
ร้านมันกระบึอันน่ะพื้อแค้นอยู่ค่ะ
ว้ายว้ายว้าย
เออเนี่ย
ร้านพื้อแค้นอยู่
เร็ว
ว้ายกูพอบ่เห็นมือสองมือคือจังหมึกง่ายอย่างเงี้ย
เออ
บ่ฮู้ว่าจักโลแล้วนะ
นะ อุ้มมาลุกลุกมาลุกเองลุกลุกอุ้ยดึงนะฮะดึง
เออ
เรื่องร้อนใส่แห้งแขน
นะฮะเอออย่าขึ้นนะ
เวลามันย่อขาให้ เมื่อนั้นเอามุงขอบไปเนาะมันก็ยันมุงขอบ
ปาด เออดูดู
<laughs> หัว
ข้อต่าง ข้อต่าง
เก่งไอ้ดิลูกข่อยเก่งเก่ง
ดูเดี๋ยวความแข็งแห้งของนาง
จะมันคือไผเนาะ
กรอบสอง
ความแข็งแห้งของนางดูเลย ข้อแบบจึงชี้เลยนะ
มิมี่
เห็นเห็นว่าขิว
มิมี่
จัดแข็งให้จัดแข็ง
โอ้สงสัยอยู่อยู่กับย่านี่ย่าให้นอนหงายอย่างเดียวแล้วมั้งน่ะ
แน่เหมือนเหมือนเหมือนการ์ตูนเลยนึกเหมือนการ์ตูน
บ่ข่อยก็เอานอนแข้งอยู่ไหน
ต้องเอาตะแคงนะ
ข่อยเอานอนแข้งตลอด
ไอ้ มันมียุ้มอันนั้นนะยุ้มยุ้มแบบว่า
มีแต่อีพ่อได้อยากเอานอนง่ายแล้วเห็นร้านแล้วหายในหนึ่งแล้ว
ดูเด็กนะ
<laughs> เอา
เล่นเป็นแล้วอะ
เล่นเป็นแนว
เห็นไกลแล้ว
เล่นเป็นแนวเล่นเป็นแนว
ไปเขาก็ไม่ตลอด ไปส่งตัวตัวเดิมตัวไป
โอ้ยเขาไม่ได้วะเขาไม่ได้
ถือใจแล้วฮะ ถือใจแล้วลูกสาวก่อนนะ
ฮะ
ถือใจแล้วนั่งได้นั่งนั่น
เดินเรื่อยเอ้ยเอ้ย
มือขาวแล้วก็มือดำ
เอ้ยดูแก
โอ้ยดูด
ดูดิความใหญ่โตนะบึงงุ่มจนโยก
สิแกงหน่อไม้เฮ็ดได้อยู่บ่ไป
อุ้ย
แล้วก็สิอันนั้นเฮ็ด ไปนวดมาใหม่
จะกระท่ายแต่บ๊อบเอ้ยจะกระท่ายขี่หายเด้
ๆไปถ้าอาก็เรื่องขี้ได้
มันย้อย
ก็เฮ็ด
อันชันมันย้อย
ไม่เราก็ทำให้มันเหนียวเหนียวหน่อยแล้วก็จะไปทำให้มันจางๆคือเรื่องหน้ามาเขากัดเหนียวเขาคอยแปะสวยๆเนาะพี่โกะเดี๋ยวเราถ่ายยังสวยสวย
เอา
ว่าใหญ่กว่านั้นท้องใส่แค่
อยู่นี่
ผลผลว่าพี่โกะเดี๋ยวเราถ่ายสวยเป็นสวยเป็นยิ้มมึงเนี่ย
ค่อยๆเด้อ
เขาไม่ได้ชมเจ้าแต่เจ้าสวย
เจ็บแห้งนะ แต่ว่าใจมันถูซื่อๆกัดแขวเด้อ
ไปนวดบวมเบิด
เห็นว่าก้อย
เออจะจะไปนวดวะ
ไปนวดที่ไหน
ยังไปนวดยังคือบวม
นี่จะได้
เออ
ก็บวมจังซี่แหละ
คือซ้ำ บ่แบบถึงบ่ซ้ำเนาะ
พ่อใหญ่ก็ยังเคี้ยวแบบนี้
ไอ้ได้เขาเห็ดแห้งอันนี้
แสดงว่า แสดงว่าเจ้าต้องการหนักๆ
แล้วเขานวดดีป่ะ
นวดดีอยู่ค่ะแต่ว่า
ดีบ่แหละ
มันจะได้ได้มันจะบ่บ่ซับ
ชั่วโมงเท่าไหร่เขาคิดชั่วโมงเท่าไหร่
ชั่วโมงละสี่ดอก
ฮะ
ฮะ
สี่ร้อย
สี่ร้อย
ชั่วโมงเดียวเนี่ยนะ
อู้แพงเนาะ
แพงแถวนี้ยังก็แพงไว้ยังวะ
โอ้ยอาจจะไปแต่จะได้ไปกรุงเทพด้วยค่ะค่ะจะไปหาพี่บอย
เออ อืมต้องไปหาเจอบอย
สองชั่วโมงสองชั่วโมงเท่าไหร่นะ
สองชั่วโมงสามร้อย
สองชั่วโมงสามดอย
ชั่วโมงละร้อยห้าสิบ
อืม
เออมีอยู่บ้านอยู่กรุงเทพมันร้อยห้าสิบสองร้อยสูงสุด
เออ
อืม
สองร้อยห้าสิบ
อ่า
แม่น
อ่า
ชั่วโมงละนะ
แต่ก็นวดดีดี
แม่นชั่วโมงละสองร้อยห้าสิบพ่อใหญ่เราหนวดอยู่พุ่นคือกัน
อ่า
อันนี้หั่น
แพงเลยเนาะ แพ้ทุกอย่างเลยแพ้ทุกอย่างเลยแพ้ทุก
เอ้ย
ไม่ไอ้ที่
อย่างเลยแพ้
ที่ไปจ้ำๆนี่มันดีเหรอ
เอ้ย เอ้ยก้อย
เพราะเขาแบบว่าเขาเน้น
เขานิ่นแห้ง
จะสิมาเซอร์ไพรส์เขาบ่
เน้นจนแบบเขา
ฮะ
แต่ว่าข่อยเซอร์ไพรส์กลับบ่ประตูปิด
ศีรษะ
เอ้ยมาตื่นปีน
เน้นแบบว่า อิหยังเขาเอิ่นเพิ่นว่ามันเป็นแห้งนะเส้นเส้น
แล้วเราเป็นเส้นมันเป็นแห้ง
เพราะเขาจนมันจนมันโน่นขึ้นความเป็นแห้งมันตึงจนมันตึง
เออมันตึงขึ้นนะมันโน่นขึ้นนะ
อืม
ก็เหมือนที่พี่บอกว่าชุดนั้นนะที่พี่ไปพี่นอนตะแคงไม่ได้ไปหาบอยหายเลย
เออไปหาพี่บอยหา
ตะแคงเอียงก็บ่ได้นอนเอียงก็บ่ได้มันเจ็บ
ไม่ได้ทรมานเจ็บ
มันเจ็บ
ปวดมาก
เด้มือพาอีน้อยๆไปโรงหมอก็ไปได้
อืม
ซักวัคซีน แต่ว่าบ่ฮู้ว่าก้อยสิว่างหรือบ่
เราจะไปบอกจะได้นัดหมอบอย แต่เขานวดดี
<laughs> ไปนวดดิ
นวด
นี่ไปไปไปฉีด
นวดดีจริง
ไปฉีดยาอยู่คลินิกบ้านได้เนี่ยก็ได้ไปเศร้าแล้วก็
ลุงไทยเอามาบักหลายๆหนึ่งมื้อนี้ติ
เรียกพอได้
คิดว่าสิเอามาให้อันนั้นได้นี่
ทำไมกางเกงมันเบี้ยวอ่ะก้อยลุกหน่อย
คิดว่าสิเอามาให้สาวสก๊อยหั่นน่ะลุงไทย
อะไร
ก็เลยเอามาพี่เบิดบ่นี่
อ๋อ ก็แกโทรหาพี่พี่ก็เลยบอกว่าไปด้วย ปกติไม่มาไปด้วย ไปด้วยแล้วก็แวะมาตลาดไทย
งานบ่หลายบ่
เบื่อเบื่อพี่อะ พี่เหนื่อยพี่เบื่อ
เบิด
เออจริงเนี้ย ไม่เอาอะไรสักอย่างเลย เหนื่อยลูกค้าก็ตามงาน พี่ก็บอกพี่มาส่งของ มาส่งของไงของเมืองไทย มันเหนื่อยจริงนะ
รู้สึกเบื่อใช่ไหม
มันเหนื่อยมันมันแบบ มันอยากพักก็บอกบอกอาการบอกไม่ถูกไม่ได้ขี้เกียจนะ
เออบอก เบิดไฟแล้ว
เบิด
เมื่อยเมื่อยก็เมื่อยได้เมื่อยเมื่อย
อืม
ได้นะหั่น เจ็บแห้งบ่ กบเงยกบเงยนี่
มันบ่มากอุ้มแบบนี้เนี่ย
อดเอา
ไม่ไม่ชอบไม่ชอบให้อุ้มอย่างนั้น
มันบ่มากเล็กน้อยบ่มากเล็กน้อยบ่มากได้แบบนั้น
ไม่ได้เพิ่นบ่มาก
อ่า
เฮาผันมากอุ้มเนี่ย
ไม่เขาไม่ชอบเขาจะดิ้นเลยเขาจะเขาจะอย่างนี้ อ่าเขาไม่ชอบ
ดูหน้าเนี่ย
ถือใจอยู่ดอกคนอบแบบ
ดูหน้าที่เฮาผันมาอุ้มดูสิ
ขาวเนาะดุข่อยมื้อนี้เนาะเมื่อวานนี่ดำแป๊ดแป๋
อีหยังอันนุ่มให้กินคือบ่เสร็จแน่ผู้นุ่มหาดอยู่อีหยังนุ่มหาดอยู่
มันมันก็แบบ มันเศร้าแต่ว่ามันยัง
ยิ้มยิ้ม
นุ่มหาดอยู่ให้แม่นอีหยังอันนุ่มหาดอยู่
ดู ดูเนี่ยดูเนี่ยดูเนี่ย
ข่อยก็เอามันนอนแข้งเลยไอ้ก้อยอะ
นุ่มหาดอยู่จักอีหยังผู้
แต่ว่าหัวเพิ่น
นุ่มหาดอยู่
เป็นอะ หัก
นุ่มหาดอยู่ผู้หาดแก้มผู้ผู้ข้างก็ออก
เขาแช่แล้วก็เขาเบื่อ
ดึงดั้งดึงดั้ง
ข้างก็เอาดึงดังแน่ดึงดังแน่ดึงดัง
ให้ซอยบ่
บ่ จะบอกใส่ที่จะเสียให้ตัว
โอ๊ยโอ๊ยอย่าดิ้นได้ถอดอยู่ดีๆถอดอยู่ดีๆแน่ถอด
นอนก็บ่ได้นั่งก็บ่ได้ยืนก็บ่ได้มีหมองอยู่
อย่าหนีบจมูกให้
อันนี้เจ็บแห้งนะ
บ่อยู่เด้อเฮ้ยบ่อยู่เด้อเฮ้ยบ่อยู่ซื่อๆเด้อเฮ้ยบ่มาก
นี่ก็ว่าจะไปหาเหมือนกันนะปวด
สิบีบจมูกให้นี่ก็ได้ จมูกสิได้โล่งๆ
แต่แต่ก็ยังดีอยู่กับไอ้ก่อยไอ้ก่อยมันยังเวลาเจ็บมันก่อยดึงให้หน่อยมันยังดึงได้ไง
เอาวันที่นั่นไอ้ก๋อยทำให้ถึงได้นอนได้นะไปหาหมอกลางคืน
เออถึงอาจะจึงจะจะจึงจึง
ไอ้ก๋อยบีบให้จนบวมหมดหมดเลย
จะจึงจึง
คัน
จะจึง
คันข่อยบ่ทันมาข่อยย้านอีน้อยๆนี่บ่อยู่บ่ได้
มันเป็นตอนแรกแต่ก็
จึงจึง
ข่อยย้านข่อยอยากกะขึ้นเครื่องบินด่วน
ปล่อย
จึง
เนาะ
จะจึงจึง
ลุง
จะจึง
ลุงแกตัดมาให้แกก็กะว่าไปที่บ้านไงแกก็เลยตัดมายาว
ตัดแบบเอาปอกมันสับเอาปอกมันมา
มีมี
จึงจ้าจึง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 จ้าจึงจึง
พวกสียาวได้นั่นส่วนเราเนาะ
ๆเออลุงบอกยังมีอีกเยอะนะว่าจะเข้าไปวันอาทิตย์ไม่รู้ลุงจะว่าง
ขาวเด้อดุข่อยสวง
โอ้ย เอาจะมาอุ้ยจะสิกะอ่ะ
หาเรื่องหยุดงานหมด
จังได๋แม่สิไปตีนมให้เด้อดุเด้อ
ไปไปตีนุ่มมาให้แน่สับไป
งานมา
บ่บ่ทันให้
เพิ่นมากมากสินะ
กองอยู่หน้าบ้าน
เออมันนั่งแบบว่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เลยนะ
อยากเฮ็ดคือผู้ใหญ่ในตัวน้อยๆเอ้ยยังอายุยังน้อยอยู่ บ่ได้พอสามเดือนสี่เดือน
แบบว่าแก้แดดแน่นะ
เออแก
ซื้อเรืออย่างนี้
แกแหละ
สิ
ดึงได้ดึงได้
อยากนั่งเลย
อ้าวไม่มีเนื้อให้ดึงเลยอ่ะแข็งไม่หมดเลยอ่ะดึงลูก อืม
<laughs> คิวซนอยู่นะฮะ
คิวจน
เต็มตัวมันอันนี้มันหายตลอดแกม
<laughs>
แต่แต้มยังหายคิวชนเหรอ
ถ่ายถ่ายก่อยร้อยหมูดีกว่า
มาเพิ่นเปลี่ยนได้นะ
อย่าอย่าอย่า อย่าอย่า
จอด
อ่าบอบบี้ทุบหน่อไม้เฮ้ยเปิง
จอด
เอา
เปิง
ขาประจำ
นะ เราตอนคืนเรารู้แล้วนี่วันพรุ่งนี้เราจะขายอะไรมั่งใช่ไหมเราก็บอกไป
เดี๋ยวก็เอาไปตบพี่น้อง
อ่าเบิดพอดีเนาะ
เลยว่า รายการอาหารพรุ่งนี้
แรงคันแรงนี่ดิ
แน่
เออ
ทำมาเอามาให้ตัวแกงเนาะ
เอาวะ
เขา
คนคนไม่อยากกินก็
เอาหยัง
เดี๋ยวเขา
รู้ไปเดี๋ยวพอเห็นรายการอาหารน่ะ
เอาข้าวบ่
มานั่ง
ถูกไหมล่ะ
พี่เพิ่นออกความคิด ไอ้ครู่จอยก็พี่
ไม่เล่าได้
เอาเอาเลยจ้ะ
ไอ้ครู่จอยก็พี่นี่ว่าทำเมนูออนไลน์บ่
ไม่ใช่ดึงทำลายกลุ่มลูกค้า
ไอ้นั่นนะ อ๋อทำรายกลุ่มเออรายกลุ่มอาหาร
เวลาลูกค้ามาซื้อก็อันนี้ add ไลน์ไว้เดี๋ยวเผื่อมีอะไรอร่อยก็จะอัปเดตทุกเช้าเผื่ออยากกินอะไร
จ้ะแม่นะค่ะคน
อยากกินพิเศษก็ลองออเดอร์มา
ทีนี้ว่าเป็นยังไปเอาหน่อไม้เยอะได้เหมือนกันเด้อ ปลาหน่อไม้อยู่ศรีสะเกษ
กลุ่มกลุ่มหนึ่งประมาณร้อยสองร้อยคนนี้ดูซิจะไม่มีขยะ <laughs> ต้องมีนะนะ
มีตอนตอนกลางคืนเนี่ยเราส่งเมนูไปติ้ง เมนูพรุ่งนี้เขาก็คิดแต่เอ้ยพรุ่งนี้อยากกินอะไรนะ
แต่ว่ามันต้องแบบว่าเป็นกลุ่มที่แบบว่าเพื่อนไกลๆนะอยู่ไกลๆนะ
ก็เนี้ยคุณลูกค้ามาส่งเจ้าเนี้ย
ไกลแถวซอยแถวนี้
อืม
บุพอเราบ่ ว่าจะบ่
เบิดแล้วพ่อกับ
ลายแต่เปลือกเนาะ
พ่อกระเทอะ
อ้าสวย
พ่อกระเทอะเนาะ
เพราะว่าเราบ่ได้คอนเด้เราเอามาเนี่ยเราบ่ได้คอน
เออแม่นแล้วตัดเอาตัดเอาว่าบ่ได้คอน
เขาไม่ ก็ไม่ได้กะมานี่ถ้ามานี่แกหลบมาหมดแหละ
ตอนแรงๆพี่น้องเอ้ยบรรยากาศอันนั้นร้านข้าวสารเขาเจ้าก็ปิดเริ่มปิดเริ่มปิดเบิดแล้วเนาะพี่น้องทางน่ะปิดเบิดละเพราะว่าร้านมีแต่ร้านนั้นนี่พี่น้องเปิดประมาณทุ่มหนึ่งสองทุ่มเขาจังได้ปิด ร้านแดงนี่ร้านเขียวๆน่ะพี่น้อง ร้านน่ะเขาเจ้าปิดเบิดละ ปิดหมดแล้ว พี่น้องเอ้ย ไปเดี๋ยวบ๊อบบี้พามาเบิ่งนี่ใบตองคู่จอยพี่น้องซื้อก็แพงแพงนะใบตองเนื้อแหลดเดียวเนาะ มื้ออื่นคู่จอยก็ทอดขายพอได้เสริมกันกับข้าวมันไก่พี่น้อง เสริมกับข้าวมันไก่เขาเนาะ ในมักพริก หอยอยู่นี่พี่น้อง มักพริกอยู่นี่มักพริกเกรดดีงามงามพี่น้องว่าบีว่าสิส่งให้อันนั้นเมื่อขายอยู่ลาวเนาะพี่น้องเนาะมักพริกเพราะว่าพริกมันแพงอยู่ลาวนะ มันแห้งบ่ปีเอาแต่หน่วยดีๆนะนี่ ตัวน่ะแห้งเลยนะพี่น้องเปิดแอร์มันก็ทางทางแสง ต้มหน่อไม้ลูกเอามาให้ใบตองกับแพงนะ ทดแต่พี่น้องจักหน่อยเราก็ได้แกงเนาะเอาตำเนี่ยนะ ว้ายกล่องบ่ปี
มาเจอกูบอกมา
สบายดีป่ะลุงมึงน่ะ
สวัสดีป่าลุง
ไปเดี๋ยวเขาไปเบิ่งครูจอยแล้ว มุกตอันนั้น มุกหน่อไม้
อร่อย
อัดอะแอร์สิออก ครูจอยอันนั้น
ปวดเด้อบ่
พ่นแล้วพ่นแห้งแล้วมีแต่ว่าเฮามุกหน่อไม้เออตำเลยโลดคันเจ้าแล้วนะบ่
ตำยานั่งเลยนั่น เก็บมาใส่ก่อนเก็บมาใส่อีกเลยนะ
เก็บเอาใส่อีกวะอืมแซ่บ
เจ้าเจ้าบ่พาห่อก่อนบ่เออจ้ะ
บ่นะแกงใหม่ก่อนกินตำยานั่ง
โอ้ ช้าหน่อยหน่อย
เอาแบบเส้นกลางมันออกเนาะ
บ่ออกก็ได้เพราะเขาตำ
ได้ประมาณจักมุกนี่แหละจอย
เขาบ่ได้หมก
เอาไปเลยมั้ย
มื้อนี้น้อยกูบ้านนี่ได้บ่
อืมเชิมกันไปเนาะเพราะกันกับข้าวมันไก่
เขามันไก่มันคายบ่ดีดอกเพราะว่ามันอยู่เขตบ่แม่นแบบ
เขตคนกินเนาะเขตอันนี้เขตคนอีสานหลายกะ
แม่น
คนอีสานหลายก็กินอาหารอีสาน
มันต้องอยู่เขตแบบว่า พวกออฟฟิศอิหยังซี้เนาะ
เออแม่นเขตแบบพวกเขาจะออกซิ
โรงงานออฟฟิศ
ไอ้นิ้งที่เขาถือไปกินอยู่บ้าน ถือไปกินอยู่หอเนาะ ใช่ไหม เป็นอาหารแบบสื่อแบบ
แต่ว่าข้าวมันไก่ร้านครูจอยนั่นแซ่บแต่ว่า
จ่อยเลยโทรศัพท์จริง
<laughs> น่าสงสารมือถือ
ครูจอยอันนั้นให้พี่เพิ่นเฮ็ดอันนั้นให้ โทรศัพท์กับ
เฟซบุ๊กเนาะ
เฟซบุ๊ก พอได้ถ่ายคลิปเดียวคลิปหยังก็ว่าไป นี่ตัวนี้มันเดือพี่น้องมันเป็นเดือดอกข้าวต้มบ่เบิด ป้าไปมก
เรือหมอเรือหมอ
เนื้อหมอ
เอาข้าวสารมาอีกบ่
ข้าวสารบ่
ข้าวเบื่อ ใส่ละถ้วยกูไปไว้
ฮะ
เออ อยู่นะกิน
บ่ได้สนโลกแล้วก็บ่ได้สนไผอีกจ้าสบายดีบ่พี่เอ้ยจ้ะ
ทำได้กิน
น้อย
เดี๋ยวโชคดีเด้อดูจ้ะเดี๋ยวลูกเลี้ยงสบายแห้งอดี
ขอแต่ได้กินนุ่ม นุ่มแต่ก็อุมืดมือบ่มีอีกนะก้อยบ่
อีอีแต่ว่าความข่อยอยากได้ยินเสียงหมอไหจนข่อย
ย่องวะ
ย่องบ่ย่องแบบเฮ็ดแนวที่หมอบ่มักเฮ็ดแบบใดก็ได้ที่อู้แบบใด
อืม
มันก็เซย
ก็ได้ที่หมอบ่มัก <laughs> อยากให้หมอไห
อืม
จังขาหาว่าได้ยินเสียงไหแล้วใส่ก็บ่ได้ยิน
สิตำในนางแกงมัน
ตำแกงตัวนี้
โพดแต่จังเนาะบ่บ่อันน่ะบ่ก็จะบ่เย็นนะบ่ตัวนั้นมันโพดแน่
มันก็แห้งกับซี่มันจืดแล้วก็มาเย็นที่เนี่ย เย็นเตรียมแกงด้วย
นอนกินนมไม่สนใครนะเว้ย เฮ็ด แนวกลางคืนก็บ่ได้นอนนะแม่พี่น้องลูกข้อย อันนั้นพี่น้องเอ้ยสิแกงใส่เห็ดหูหนู บ้านเฮาเอิ้นหูหนูเนาะเห็ด
เฮ็ดของหนู
เห็ดกระตุ้น แล้วก็หอยเดือมันเน่าหั่นน่ะพี่น้อง แล้วก็เห็ดเพาะเอื้อยดุลก้อยจะเห็นน่ะบ่
เอออิหยังก็เป็นจังซั่น
เอาไปด่างอีกเด้อเห็ดผล
เอาเอา
มันเดือตะกามันนะ
ถึกนะ
เห็ดเพาะแก่
ไม่ได้พอแก่เฮาบ่เอาข้างในมัน
ถึกน้ำแล้วเพิ่นว่าผุ อีแม่เราเบียบ
แม่นเฮ็ดพอแก่ก็สิเป็นจังซี่แหละมันก็สิผุแบบนี้ ข้างในมันก็สิแบบนี้
ความว่ามันแก่พี่น้องเอ้ย เห็ดกระตุ้นหอยหอม
คือบ่ใส่เสื้อให้เพิ่น
บ่มันบ่เย็นกล่อง
บ่เย็นก็เปลี่ยนเสื้อตัวนั้นก็ได้ใช่ปะ เดี๋ยวมันก็ไอเอาออกเอาเข้าออกไปละ
มันจักหน่อยสิ
พอแล้วบ่ไปซิมมึง
พูดแล้วพอแล้ว
อันไหนสินะ
พอแล้วเพื่อเฮาแกงอีกเด้ อันนั้น
ไปเบิ่งเฮ็ดพออ่อนจะจะได้เบิ่ง มันพอได้อยู่บ่
หนึ่งสิลองหยำเบิ่ง
ได้ขันเปลือกมันแนวนี้เห็นบ่
อ่อนอ่อน
ตอนมันแก่มันแตกเวลาเราหาอยู่หน้าหันมันแตกค่ะเฮายังเอามาแกง
อ่อน หาอ่อนนะแต่ก่อน
แสบเป็นแสบ
เอาไปได้อีกได้
เอาไปล้างแน่เอาล้างหมดนี่แหละ คุณจอยก็เฮ็ดอันนี้น้ำอันนี้มันสิบ่น้อยโพดบ่นี่
นอนแล้วบ่ฮะ
ยังยัง
บ่
เอาเสื้อตัวนั้นมาใส่